วิทยาการคำนวณระดับปฐมวัย รักสิ่งแวดล้อม Unplugged Coding กิจกรรม Unplugged Coding โดย นางสาวจิราพรใจห้าว หรือครูแพรวค่ะ จุดประสงค์ หนึ่ง เพื่อให้เด็กมีทักษะในการสังเกต และเรียงลำดับขั้นตอนในการทำงานได้ สอง เพื่อให้เด็กได้มีการคิดแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบในการทำงานนั้นได้ สาม เพื่อให้เด็กสามารถบอกได้ว่าการทำงานนั้นมีความสำคัญอย่างไร Unplug คือการเรียน coding โดยไม่ใช้คอมพิวเตอร์ ในบางครั้งเน้นการเรียนแบบทำกิจกรรม ผ่านรูปแบบการเล่นเป็นต้น เด็กๆในวัยก่อนหกขวบ จะได้เรียนรู้จากการคิดและลงมือทำอย่างมีลำดับขั้นตอน การทำกิจกรรมเกี่ยวกับ Unplug วิทยาการคำนวณ นั้นมีสามประเภท คือ หนึ่ง การแสดงการทำงานด้วยข้อความ สอง การแสดงการทำงานด้วยรหัสจำลอง สาม การแสดงการทำงานด้วยผังงาน ซึ่งสำหรับเด็กปฐมวัย ส่วนใหญ่จะใช้เป็นสองประเภท คือ การแสดงการทำงานด้วยข้อความและรหัสจำลองค่ะ กิจกรรม Unplug รักสิ่งแวดล้อม ขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นเตรียมอุปกรณ์ หนึ่ง ดิน สอง ภาชนะใส่ต้นไม้ สาม พลั่วตักดิน สี่ เมล็ดถั่ว ห้า น้ำและบัวรดน้ำค่ะ ขั้นตอนที่สอง ขั้นดำเนินงาน หนึ่ง ตักดิน สอง เอาดินใส่กระถาง สาม เอาเมล็ดใส่ สี่ ใช้ดินกลบค่ะ ห้า ดินกลบแล้วนะคะ หก รดน้ำค่ะตอนนี้เรายังอยู่ขั้นตอนที่สองนะคะ คือขั้นดำเนินงาน ถั่วงอกจะแบ่งออกเป็นสามระยะ ระยะที่หนึ่ง ระยะที่สอง ระยะที่สาม ขั้นตอนที่สาม ขั้นดำเนินการสำเร็จ เมื่อเราปลูกถั่วงอกแล้ว เราก็จะได้ถั่วงอกออกมานะคะ เสร็จสิ้นการทำงานค่ะ ภาพกิจกรรม Unplug รักสิ่งแวดล้อม ในชั้นเรียนค่ะ การเรียนหรือกิจกรรม Unplug วิทยาการคำนวณ นั้นไม่จำเป็นว่าเราจะต้องใช้โค้ดในการเรียนหรือทำกิจกรรมเท่านั้น เราสามารถเรียนด้วยการสาธิตและอธิบายขั้นตอนในการทำงานด้วยข้อความ เช่นเดียวกับการทำงานโดยใช้โค้ดและรหัสจำลองค่ะ สำหรับวันนี้เสร็จสิ้นกิจกรรม Unplug แล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย